คลิปนี้มาชมรีวิวเครื่องมือช่างจาก OSUKA อีกหนึ่งตัวนะตัวนี้จะเป็นบล็อกกระแทกไร้สายรุ่นใหม่ของเขานะครับสำหรับรหัสชื่อรุ่นจะเป็น OSID แปดสามศูนย์ นะซึ่งก่อนหน้านี้เขาออกมาสองตัวนะครับก็จะเป็นรหัสแปดสามหนึ่งแล้วก็แปดสามสองซึ่งสองตัวนั้นเนี่ยผมเคยทำรีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านไหนที่ยังไม่เคยดูนะเดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับตัวแปดสามศูนย์เนี่ยเขาจะเน้นหนักในเรื่องของขนาดนะครับนี่คอสั้นที่สุดในโลกนะขนาดจะกระทัดรัดมากแต่ว่าให้พละกำลังในการใช้งานที่ดีเลยนะครับจะเห็นได้ว่าความยาวตรงนี้ของคอมันเนี่ยจะอยู่แค่สิบสองเซนติเมตรเท่านั้นนะครับก็จะเป็นขนาดสี่หุนนะโดยที่เขาสามารถปรับระดับความแรงได้ถึงสามระดับหนึ่ง สอง สามนะครับระดับที่หนึ่งเนี่ยสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็สูงสุดห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตรส่วนการขันออกเนี่ยทำได้สูงสุดถึงหกร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเลยนะทุกคนตัวเล็กๆแต่ว่าให้พละกำลังที่ดีมากมาดูบล็อกกระแทกไร้สายทั้งสี่รุ่นจาก OSUKA ซึ่งเขามีจำหน่ายอยู่ในตอนนี้นะครับก็เริ่มจากรุ่นแรกก่อนเลยจะเป็น OSID ห้าสองศูนย์ นะครับสำหรับตัวห้าสองศูนย์เนี่ยออกมาค่อนข้างจะนานแล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากนะครับตัวถัดมานะครับก็คือจะเป็นตัวแปดสามหนึ่งแล้วก็แปดสามสองที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วก็ล่าสุดแปดสามศูนย์นะครับมีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะตอนนี้นะซึ่งทั้งสี่ตัวเนี่ยจะเป็นขนาดหนึ่งทับสองนิ้วหรือว่าสี่หุ่นเหมือนกันทั้งหมดมาดูแรงบิดในการขันออกกันบ้างนะครับตัวห้าสองศูนย์เนี่ยสามารถขันคลายได้ถึงสี่ร้อยสี่สิบนิวตันเมตรแปดสามศูนย์ หกร้อยห้าสิบแล้วก็แปดสามหนึ่ง แปดร้อยแล้วก็แปดสามสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยนิวตันนะครับโดยที่จุดเด่นของแต่ละตัวนะถ้าเป็นห้าสองศูนย์เนี่ยก็คือราคาประหยัดใช้งานได้หลากหลายตัวแปดสามศูนย์แรงบิดสูงเหมาะกับที่แคบๆคอสั้นที่สุดในโลกนะครับแล้วก็แปดสามหนึ่งแรงบิดมากแล้วก็ตัวเล็กส่วนตัวแปดสามสองนะครับแรงบิดสูงงานหนักต้องตัวนี้เลยนะครับส่วนลักษณะการเอาไปใช้งานก็ประมาณนี้จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแรงดีทนทานมอเตอร์ไม่ไหม้นะครับอายุการใช้งานของมอเตอร์เนี่ยยาวนานกว่าสองเท่าเมื่อไปเทียบกับมอเตอร์แบบมีแปลงถ่านทั่วไปใช้งานในที่แคบสะดวกคล่องตัวที่สุดแรงบิดสูงถึงหกร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับสูงสุดในรุ่นกลางแล้วก็นี่จะเป็นสเปคของตัวเครื่องนะครับก็ตามนี้เลยครับทุกคนมาแกะกล่องดูข้างในกันนะว่าเซตนี้เนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะครับซึ่งเขาจะมีแบบเป็นตัวเปล่าแล้วก็มาเป็นเซตแบบนี้นะอันนี้ก็สั่งมาเป็นเซตแบบนี้สำหรับตัวนี้จะมาในกล่อง hard case แบบนี้นะครับด้านบนก็ใส่ของอะไรต่างๆได้เยอะเลยนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ OSID แปดสามศูนย์ เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันสินค้าเป็นแบบออนไลน์นะครับ สแกนคลิกลิงก์แล้วก็รับประกันสินค้า ตัวนี้มีรับประกันให้ หก เดือน จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีพลาสติกห่อมาด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมแกะออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวบล็อกมาให้ตัวหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ จะเห็นได้ว่าตัวบล็อกเนี่ยขนาดกระทัดรัดดีมากนะลองเทียบกับฝ่ามือนะครับ ซึ่งความยาวหรือว่าความกว้างตรงนี้แค่ สิบสองเซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งเขาจะชูในเรื่องของความเล็กกระทัดรัดของบล็อกตัวนี้นะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้งานในที่คับแคบ หรือว่าที่ที่มีพื้นที่น้อยๆได้ดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้ นี่ครับ ดูตัวเครื่องกันสวยๆนะครับ การประกอบรายละเอียดต่างๆ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มีการหุ้มยางตรงมือจับนะครับ ช่วยจับได้แน่นถนัดมือดีมากนะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับซูเปอร์มอเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง ในส่วนของหัวบล็อกจะเป็นขนาดหนึ่งทับสองนิ้วหรือว่าสี่หุน แล้วก็จะมี hock ring นะครับ ก็คือแหวนล็อกในส่วนของลูกบล็อกไว้ด้วย ไม่ให้มันตกหล่นได้ง่ายนะครับ และภายในเซ็ตเขาก็จะให้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์มาหนึ่งก้อนนะ ตัวนี้ก็เป็นแบตรุ่นใหม่ของทาง OSUKA เขานั่นเองนะครับ เช็คระดับแบตเตอรี่ได้ ตรงนี้ก็จะมี belt clip นะครับ สามารถเอาไปห้อยติดกับเข็มขัดหรือว่ากระเป๋าขอบกางเกงได้ เวลาไปทำงานบนที่สูงนี่สะดวกมากเลย สำหรับตัวนี้เนี่ยจะปรับได้ถึง สาม ระดับนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะครับ อันนี้คือระดับที่หนึ่งนะ เป็นการขันเข้านะครับ ระดับที่สอง ระดับที่สาม ส่วนการขันออกนะครับ เอ่อ เขาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม ระดับเหมือนกัน อันนี้คือระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง ระดับที่สาม และจะมีอีกหนึ่งโหมดที่เขาเรียกว่า reverse self stop ก็จะเป็นโหมดป้องกันน็อตตกนะครับ เวลาเราไปขันบนที่สูงนั่นเอง กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟตรงนี้จะติดขึ้นนะ ลักษณะการทำงานโหมดนี้เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขันออกให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ สังเกตดูที่สวิตช์นะครับ ผมยังคาไว้อยู่ แต่ว่ามันหยุดไปแล้วนะ ก็คือลักษณะการทำงานมันเวลาเราขันน็อตแน่นๆ พอมันคลายตัวปุ๊บมันจะหยุดการทำงานได้เลยทันที เพื่อป้องกันไม่ให้น็อตตกลงมานั่นเอง เวลาเราไปทำงานบนที่สูงๆในการขันน็อตบนที่สูงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่ามันหยุดได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ น็อตจะไม่มีการตกลงมาเลยนะ ตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างนะครับ แล้วก็จะไม่เป็นเงาด้วย เพราะว่าตัวนี้มันสั้นนะครับ มันก็จะไม่มีเงาของตัวนี้ ซึ่งถ้าปกติเวลาไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็หัวมันยาวออกมาเนี่ย มันจะเป็นเงานะครับ แต่ตัวนี้มันจะสั้น ก็จะไม่มีเงานะครับ และในเซ็ตเขาก็จะมีลูกบล็อกแถมมาให้ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น ยี่สิบเอ็ด มิล เอาไว้ไปถอดน็อตล้อรถยนต์ได้เลย เกรดจะเป็น ซี อาร์ เอ็ม โอ เลยนะครับ ถือว่าเกรดดีนะที่ให้มาเนี่ยสำหรับลูกบล็อก แล้วก็จะให้แท่นชาร์จมาอยู่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของทาง OSUKA เขาณตอนนี้เลยนะ สำหรับอุปกรณ์ภายในเซ็ตก็ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนพร้อมใช้งานได้เลย ในส่วนการใช้งานอันนี้ก็สามารถเอาไว้ไปขันน็อตพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยาน แล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ในเวลาตัวสั้นๆเล็กๆแบบนี้เราไปขันในที่แคบแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกดีมากนะครับ สำหรับรถออโต้นะครับน็อตตรงไหนที่ว่าถอดยากๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นน็อตชามน็อตล้อนะครับสบายๆเลย หรือจะไว้ถอดน็อตล้อรถยนต์นะเพื่อทำการเปลี่ยนยางสลับยางได้หมดนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะไปใช้เพราะว่าแรงบิดขนาดนี้ใช้งานแบบนี้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวอย่างของงานที่สามารถเอาไปใช้ได้สำหรับบล็อกทั้งสามรุ่น ไม่ว่าจะเป็น แปดสามหนึ่ง แปดสามสอง แล้วก็ แปดสามศูนย์ โดยที่แต่ละรายการเนี่ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนขันออกแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วน หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะออกก็เป็นไปตามตัวเลขเหล่านี้เลยนะครับ ส่วนช่องไหนที่เขียนว่า no อันนี้คือถอดไม่ออกแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวผมมาลองขันน็อตให้ดูนะครับ ก็จะเป็นน็อตไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็ตัวยาวด้วย เดี๋ยวลองดูว่ามันจะขันเข้าได้จนสุดไหมนะครับ มาลุยกันเลยนะฮะ นี่ครับ จมมิดได้สบายเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองสักตัวหนึ่งนะครับ สุดยอดครับผม ความแรงนี่หายห่วงเลยนะ
หลังจากที่ได้ทดสอบทดลองใช้งานมาหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานนะ ตัวเล็กๆกระทัดรัดแต่ว่าให้พละกำลังหรือว่าแรงบิดในการขันเข้าขันออกได้ดีมากเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยเขามีแยกขายทั้งเป็นแบบตัวเปล่า ถ้าไหนที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็ซื้อแค่ตัวเปล่าอย่างเดียวก็ได้ หรือจะซื้อเป็นเซตแบบในคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะสำหรับถ้าเป็นเซตแบบนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทบวกลบเท่านั้นนะครับท่านไหนที่สนใจอยากได้บล็อกกระแทกไร้สายดีๆไว้ใช้งานอีกสักตัวหนึ่งในงบประมาณที่ไม่สูงมากเกินไป ของ OSUKA เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ สนใจสามารถกดสั่งได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรน่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยก็จะมารีวิวให้ชมกันใหม่สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ